สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้นะคะ แซ่บนัวครัวหญิงนุชนะคะ ก็จะพามาเก็บผักเนาะ แดดแดดพี่น้องพุ้นน่ะ มึงดู แดดแฮงซะเด้ หญิงนุชก็ใส่หมวกนะคะ หญิงนุชก็ใส่หมวกนะคะ กันแดดนะคะทุกคน เราจะเก็บผักก่อนนะคะ ก่อนที่มันจะบ่เหลือหยังนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ไปเยอะแล้วนะคะ แต่มีแต่ฮอยกินนะคะ หญิงนุชเอาขากล้องมานะคะ วันนี้ ตั้งกล้องมานี่นะคะ เห็นบ่ เห็นบ่ งวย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 นะคะ อย่าเพิ่งงวย อย่าเพิ่งงวย นี่นะคะ หญิงนุชเอามีดเจ้านี่เก่าๆ เลยแหละ ปาดเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ ปาด สลัก เห็นบ่ผู้ใด สลักกินนะคะทุกคน สลักกินใบมันนะคะ เอาไว้นี่หนึ่งต้นนะคะ นี่สองต้นนะคะ อันนี้เป็นผักฉ่อยนะคะ ผักฉ่อย หรือว่ากวางตุ้งฮ่องเต้ที่เขาเอิ้นเนาะ เดี๋ยวนะคะ ต้นนี้ก็ใหญ่อยู่ เอาไปก่อนที่มันจะบ่เหลือนะคะ ก่อนที่มันจะไม่เหลือเนาะ ตัดออกเลย เราจะไปทำเมนูไหนนั้น ว้า กล้องข่อยล้มพี่น้อง มือไปถืกมันนะคะ มันเลยล้ม ถ้ามือบ่ถืกมันก็จะบ่ล้มหรอก นี่เอาไปเบิดเลย บ่จ่งไว้ให้มันกินนะคะ อันแมงอันสลักนี่ กับหอยทากนะคะ สลักกับหอยทากอยู่ประเทศนี้นะคะ เป็นศัตรูพืช ศัตรูพืชนะคะ นี่ก็สิย่างเข้ามานี่นะคะ ตัดต้นนี้นะคะ มันก็ใหญ่ส่ำนี้แหละ เพราะว่าเอาลงเป็นต้นน้อยๆ เนาะ ถ้าเอาลงเป็นเม็ดมันก็จะใหญ่อยู่นะคะ นี่นะคะทุกคน เอาค่ะฮ้อน หญิงนุชก็ตัดออกมาเบิดแล้วนะคะ แปนเลยเห็นบ่ <coughs> หญิงนุชก็สิเอาเมล็ดผักอย่างอื่นมาใส่นะคะ อันนี้ก็เก็บเอาไว้เบิดชุดหนึ่งแล้วนะคะ ชุดที่สองก็สิเหลือบ่บุ เดี๋ยวเราจะพามาเก็บหมากกูสเบอร์รี่ต่อนะคะทุกคน นี่คือบักกูสเบอร์รี่ของเรานะคะ เห็นบ่นี่ เดี๋ยวไปเอาแนวใส่กัน อันนี้บ่เอาแล้วมันเป็นนั่นแนวใส่น้ำหมานะคะ หญิงนุชก็เอาถุงมาอยู่ เอามาใส่ผักเนาะ แต่ว่าบ่ได้เอาถุงน้อยๆ มาใส่อันกูสเบอร์รี่เนาะ นี่เด้ กล่องอะไร หากล่องกันเด้อ มันมีถุงน้อยๆ บ่วะ หาถุงน้อยๆ กัน นี่เด้นี่ เราก็ได้ถุงน้อยๆ แล้วนะคะ ไป ต้นมัน นี่ เก็บผักหอมอีกหนึ่งเมื่อวานนี่ เดี๋ยวสิเก็บอีกอยู่ เอาไปใส่ ว่าบ่ได้ซื้อเนื้อมาเนาะ ว่าสิลาบ บ่ได้ลาบเลย เก็บผักหอมนะคะ มาเด้อทุกคน ใครต้องการผักนะจ๊ะ ที่สวนผักของหญิงนุชนี่แหละ ก็ซื้อแน่ ปลูกแน่ เนาะ อันใดที่เราปลูกบ่ได้เราก็ซื้อนะคะ นี่นะคะ เมื่อวานนี้มากับพ่อปู่ค่ำๆ มา เก็บผักนะคะ ผักจากสวนของเรา ออร์แกนิกนะคะ ไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าแมงน่ะกินดีดี ถ้าใส่สารว่าซั่นก็บ่ได้นะคะ เพราะว่าเราก็เป็นคนกินเองเนาะ เห็นบ่นี่ แล้วมันก็สิโป่งขึ้นใหม่ดอก เก็บออกเลย นี่ นี่นะคะทุกคน เมื่อวานนี่ก็เก็บไปฝากคุณแม่นะคะ ฝากพี่บุ๋มเนาะ เราอยู่ใกล้ๆบ้านนุชนะคะ โอ้ย พุ้นน่ะ ต้นบักอึนุชสิได้เอาน้ำมาหดมันจักหน่อยอยู่นะคะ เดี๋ยวสิเอาน้ำมาหดมันจักหน่อยอยู่พุ้นน่ะ เห็นบ่ ผักหอมป้อมนุชเก็บไปเมื่อวานนี่นะคะ ผักหอมป้อม อันนี้อันกระเทียมนะคะ <laughs> ลกไปเมื่อวานนี่สี่ต้นนะคะ เดี๋ยวหญิงนุชจะพามาเก็บหมากกูสเบอร์รี่นะคะ นี่ เก็บต้นนี้แหละนี่ ต้นที่มันปักมือนุชมื้อนั้น ถุงเราก็เรียบร้อย มา ต้นนี้แหละมันหมากใหญ่นะคะ มันหมากใหญ่ เห็นบ่นี่ เก็บเราก็ไปทำแจ่วเนาะ หมากน้อยๆมันค่อยแซ่บ พ่อปู่ลาวบ่แพงดอก บ่แพงนะคะ ลูกหลานกินแล้วก็ดีใจเนาะ ถ้าลูกหลาน อุ๊ย เหี่ย เอาคนเสียดายนะคะ หนามมันคมซะเด้เนี่ย มันปักนุชนะ เห็นบ่ หนามมันคือยังหนามบักเต็นนะคะ จะบักเต็นบ่ เดี๋ยวต้นพุ้นกันนะ ต้นนี้หนามหลาย <laughs> หนามก็หลายทุกต้นแหละ อู้ ต้นนี้ดกนะทุกคน <coughs> ต้นนี้ดกนะคะ นี่เห็นบ่ พุ้นนะ แต่ว่ามันหมากน้อยๆเนาะ หมากน้อยๆแหละแซ่บ เฮ็ดแจ่วปลาแดก พริกผงข้าวคั่วใส่จักหน่อย โอ้ย แซ่บนะคะ นี่นะคะ ร่มนี่ร่มจากหมวกนะคะ เก็บเลย พุ้นน่ะทุกคน เห็นบ่ เก็บหมากกูสเบอร์รี่นะคะ พามาเก็บกูสเบอร์รี่ ปีกายนี่มีหมากราสเบอร์รี่เด้ ราสเบอร์รี่เหรอเขาเอิ้นนะ สตรอเบอรี่จั่งซี้เนาะ ปลูกเองนะคะ ยามนั้นก็พาเด็กน้อยมาเก็บ แต่ว่าปีนี้อะ ราสเบอร์รี่แม่ย่าย้ายต้นมัน ลาวย้ายไปหน้าไปพุ้น ฝรั่งเพิ่นเข้าใจ เพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้นะคะ เพิ่นสิเฮ็ดแบบ ปีนี้แปลงนี้ปลูกอันนี้ ปีหน้าปลูกอันอื่น หมุนเวียนนะคะ พืชหมุนเวียน ลาวว่าถ้าปลูกแต่อันเก่ามันก็ดินบ่งามว่าซั่นลาวว่า ลาวก็เลยย้ายนะคะ นี่นะคะ <coughs> sorry โอ้ หญิงนุชหิวน้ำเด้อนี่ หิวน้ำนะคะ เอาน้ำมานำอยู่ดอก เออ เห็นบ่ ปักมือข่อยแล้ว อุตส่าห์เว้าหว่างหนึ่งหั้นว่าหนามมันคมนะคะ นี่นะคะ ถ้ามันใหญ่ ถ้ามันสุก ฝรั่งให้กินตอนมันสุกนะคะ จะได้หวานๆ เนาะ <coughs> เออ เห็นบ่ <laughs> ปักแต่มือเจ้าของ หนามมันมองบ่เห็น มันอยู่ทางใต้นะคะ เราก็ได้เยอะแล้วนะคะทุกคน ได้เยอะแล้ว พอแล้ว <coughs> บ่เนี่ย ผักอันหญิงนุชนะ หญิงนุชจะมาหดอยู่ดอกจักหน่อย จั่งใดก็ได้มาแล้วเนาะ หดมันซะ โอ้ พุ้นน่ะพี่น้อง ดอกไม้ ต้นบักถั่วนะคะ โอ้ย นกตัวนี้ นกมากินต้นบักถั่วข่อยนะคะ ต้นบักถั่วนกกิน อันนั้นก็รูบาร์บนะคะ รูบาร์บ อันนี้ก็บักสวีทพีนะคะ สวีทพี เดี๋ยวจะหดผักก่อน ต้นนี้ด้วยนะ เอาไว้ให้เพิ่น เอาไว้คนอื่นกินนำเนาะ เดี๋ยวนุชจะมาเอาผักใส่ถุงนะคะ ผักใส่ถุงก่อน เดี๋ยวตั้งกล้องไว้นี่ ผักใส่ถุง หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ ห้า หก โอ้ ต้นนี้ไง เจ็ด แปด เก้า โอ้ 10 ต้นนะคะทุกคน 10 ต้นใหญ่ๆ นะคะ เอาไว้นี่ 10 ต้นนะคะ วันนี้หญิงนุชจะมากินน้ำนะ หิวน้ำแฮง แดดแดดนะคะ หญิงนุชบ่กางร่มนะคะมื้อนี้ เพราะว่ามาคนเดียวเนาะ ไม่กางร่มนะคะ ได้เบิ่งขวดน้ำหญิงนุช นี่นะคะ ขวดน้ำ นี่มันจะเก็บความเย็นหรือความร้อนดีมากๆ เลยนะคะ ทั้งวันนะคะ เห็นบ่ ผลน้ำแข็ง โอ้ เย็นแฮง น้ำเย็นนี่กินบ่ได้หลายเด้อ แต่ว่ากินได้บ่อยๆ นะคะ ปีละครั้งนี่ น้ำเย็นนี่ คุเทื่อกับน้ำร้อนนะคะ เฮาก็ได้หมากกูสเบอร์รี่แล้วนะคะ เราจะกลับเมือบ้านเฮ็ดแจ่วเนาะ ผักเราก็ได้แล้วนะคะทุกคน อู้ นะ เสียงรถไฟนะคะ สวนผักติดกับรถไฟ เดี๋ยวหญิงนุชจะขอตัวนะคะ จะขอตัวไปหดผักก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้พี่นุชด้วยนะคะ ให้น้องนุชด้วยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ